Ready? Go!
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง TKG Game นะคะ ตอนนี้เราก็กลับมาเจอกันเหมือนเดิมแล้ว วันนี้มีโปรแกรมว่าจะมาแต่งตัวละครกันนะคะ หนูว่าเพื่อนๆคนได้ยินเพลง Mesmerizer แล้วนะคะ ที่จะมีตัวละครก็คือ Miku กับเตโตะนั่นเอง แต่วันนี้ขอแต่งตัวเป็น Miku กันก่อนนะคะ ส่วนเตโตะขอเป็นคลิปหน้ากันแล้วกัน แล้วเพื่อนๆชอบ
Okay.
Miku หรือเตโตะก็มาบอกกันได้นะคะ แต่วันนี้มาแต่งตัว
Okay.
Miku กันก่อน ถ้าอยากดูแล้วก็ไปดูกันเลยค่ะ โอเค ตอนนี้เราก็มาที่ห้องแต่งตัวของเมือง Avatar World นะคะ จะเป็นตัวเท่านี้หรือตัวเท่านี้ดี ถ้างั้น Miku จะตัวสูงกว่าหนูห้านก็เอาแบบนี้เลยก็ได้ค่ะ
Okay.
แต่เอ๊ะผิวสีไหนจะดี นี่ มาดูส่วนของตากัน ตาจะเป็นแบบไหนดี ถ้างั้นเอาเป็นตาแบบแนวน่ารัก หรือว่าจะไปเอาคอนแทคเลนส์ที่ร้าน เดี๋ยวจะไปเอาคอนแทคเลนส์ที่ร้านนั้นก็ได้ค่ะ เดี๋ยวค่อยบอกนะ นี่ เอาถ้างั้นขอใส่คิ้วก่อนนะ นี่ สีฟ้าฟ้า แล้วก็ปากขอเป็นแบบนี้นี่น่ารักดี แล้วก็มีแก้ม แล้วมาดูส่วนของผมกัน ผมจะเอาเป็นแบบไหนดี ถ้างั้นก็เอาเป็นแบบนี้หรือ เมื่อกี้เห็นผ่านไปแวบๆนะ ผมแบบไหนนอ อยู่ไหนนอ นี่ไง เอาผมแบบนี้ก็ได้ เพราะว่ามันก็คล้ายๆเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีที่คาดผมอยู่ เหลือแค่เพียงผมสีฟ้า ถ้างั้นจะส่วนของผมด้านหลังก็จะมีมัดสองข้าง ถ้างั้นก็เอาเป็นแบบไหนดี แบบนี้ดีนี่ เหมือนเป๊ะเลย หรือไม่เหมือน น่าจะเหมือนเป๊ะแล้วแหละ แล้วก็มาดูส่วนของหมวกกัน ที่บอกไปเมื่อกี้จะมีเป็นแบบผมคาด หรือไม่ก็เป็นที่คาด แบบนี้ เอ๊ะ เหมือนเห็นว่าจะมีโบอยู่ ก็อยากได้แบบนี้นะ แต่ว่าไม่มีสีฟ้าๆเลย ถ้างั้นเอาแบบเหมือนที่สุดดีกว่า เหมือนที่สุดนั่นก็คือ อันนี้นี่เองนี่ เหมือนที่สุดละ แล้วก็เอาเป็นสีน้ำเงินน้ำเงินน้ำเงินดีกว่า นี่ น่าจะได้แล้ว แล้วก็มาดูส่วนของ จะมีส่วนของกำไล ก็จะมีกำไลด้วย แล้วก็เอาเป็นแบบไหนกันดีเนาะแบบนี้มันอยากได้แบบนี้แต่เป็นสีขาวน่าจะไม่มีนะ หรือมี ถ้างั้นเดี๋ยวเราเลื่อนไปดูส่วนของเสื้อผ้ากัน
Okay.
เสื้อผ้าก็จะเป็นแบบมีปกคอเสื้อสีขาวตัดสลับสีแดงแล้วก็ มีป้ายชื่อด้วยที่เขียนคำว่า Miku แล้วก็จะเป็นแบบไหนหรือว่าไปเอาที่ร้านขายเสื้อดี ถ้างั้น move on มาที่รองเท้ากัน
Okay.
รองเท้าก็จะเป็นล้อระเบิดสีแดงแล้วก็ใส่ถุงเท้าเป็นสีขาวๆตรง ถุงเท้าสีขาวๆแบบนี้ แล้วก็รองเท้าถ้างั้นไปดูที่ร้านรองเท้ากันเดี๋ยวเราจะไปดูที่ เดี๋ยวอันดับแรกเดี๋ยวเราไปดูร้านรองเท้ากันก่อนดีกว่าร้านรองเท้าจะเป็นอันไหนเนาะ นี่ไงที่มันเป็นรูปหน้ายิ้มถ้างั้นก็เข้าไปกันเลย
Okay.
นี่แล้วก็มากันแล้วนะคะ นี่ลงมาเลย เออรองเท้าแบบไหนดีเนาะ สีแดงๆอย่างนี้ก็เอาแบบนี้กันไปเลยนี่ คล้ายๆสุดแล้วแต่ว่ามันใหญ่ไปถ้างั้นลองไปหาอันอื่นดูดีกว่า
Okay.
อันไหนเนาะที่เข้ากัน อันนี้ก็น่าจะเข้ากันนะ อันนี้แหละเข้ากันดีแล้วก็ เดี๋ยวเราไปดูส่วนของเสื้อผ้ากันเสื้อผ้าจะ มาดูที่ร้านขายเสื้อผ้าน่ารักน่ารักกันก็คือที่นี่นี่เองที่มีหมีน้อยสีขาวอยู่ถ้างั้นเราก็กดเข้าไปกันเลย ถ้างั้นก็ขอลองไปดูเสื้อผ้าที่นี่ดีกว่าอาจมีก็ได้นะ นี่ปุ๊บ เอาเป็นแบบไหนดี ก็จะเป็นกระโปรงขาสั้น ใส่เสื้อแขนสั้นถ้างั้นเอาเป็นแบบ นี่กางเกง เดี๋ยวนะ ไม่ใช่กางเกงนี่นาจะเป็นกระโปรงพูดผิดค่ะ จะเป็นกางเกงเอาไม่ใช่กระโปรงเอาเป็นแบบไหนดี คงจะไม่มีละมั้ง ถ้างั้นขอลอง ไปดูที่ ร้านขายเสื้อผ้าหมีอีกทีนะเพื่ออาจมีของน่ารักน่ารักก็ได้
Okay.
ตอนนี้เราก็มากันแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูนี่ไงกระโปรงขาสั้นก็คล้ายๆนะ ส่วนมาดูที่เสื้อเสื้อจะมีไหมเนาะ เหมือนเสื้อจะไม่มีถ้างั้นขอลองไปดูที่ห้องแต่งตัวแป๊บนึงนะเพื่ออาจมีก็ได้ นี่เข้าไปกันเลย ถ้างั้น เสื้อจะเป็นแขนขาสั้นนี่ ก็น่าพอใช้ได้นะแล้วก็ จะออกสีน้ำเงินน้ำเงินถ้างั้นให้เข้าสีกระโปรงก็น่าจะเป็นสีประมาณนี้แต่ขอเป็นสีแบบนี้ก็ได้ แล้วก็ส่วนอันนี้ก็ น่าจะไม่มี กระโปรงขาสั้นแบบนี้เลยถ้างั้นก็แบบนี้ ส่วนเรามาดูที่เครื่องประดับกันหรือไม่ก็ สร้อยคอ ถ้างั้น ลองแบบนี้ นี่อันนี้เป็นสีขาวเลย แล้วก็ด้านหลังก็จะมีโบเป็นสีขาวๆ แล้วก็จะมีผ้ากันเปื้อนออกมาด้านหน้านิดนึง ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดู นี่ที่มาเป็นรูปปีกผีเสื้อกับ หางเดวิลกัน เดี๋ยวนี่ไงก็จะมีแล้ว ส่วน แบบนี้ก็น่าจะโอเคแล้วนะ ถ้างั้น อันนี้ก็โอเคแล้วค่ะ ส่วนเราจะไปดูที่หนูบอกเมื่อตอนแรกก็คือ จะไปดูที่คอนแทคเลนส์ที่ร้านเครื่องสำอางสวยๆกันนั่นก็คือ ที่นี่นี่เองที่มีกระต่ายสีส้มอยู่ด้านบนหลังคา
Okay.
แล้วก็จะมีคอนแทคเลนส์ก็คือตรงนี้นี่เองนี่ไง มีหลายสีให้เลือกเลย มีหลายรูปแบบด้วย เอาเป็นแบบไหนดีเนาะ ถ้างั้นก็เอาเป็นแบบ เงาวับวับน่ารักน่ารักก็คือแบบนี้นี่เองนี่ปึ้ง ได้แล้วแต่ว่ามันเป็นสีม่วงตาของมิกุจะเป็นสีออกฟ้าฟ้าถ้างั้นไปดูที่ห้องแต่งตัวเหมือนเดิมแล้วก็จะมีให้เลือกสีตา
Okay.
แล้วจะบอกอะไรให้นะคะมันสามารถเปลี่ยนสีตาได้ด้วยโดยไม่ต้องเปลี่ยนรูปแบบนี่ มันก็จะเป็นรูปแบบเดิม แต่แค่เปลี่ยนสีตาเฉยนี่ถ้างั้นเอาเป็นแบบนี้ก็ได้ นี่ภาพมิกุเอานะแต่งตัวมิกุก็ได้เป็นแบบนี้แล้วนะคะในเพลง Mesmerizer นั่นเองถ้างั้นก็เป็นไงกันบ้างคะเพื่อนๆสำหรับแต่งตัวมิกุแบบนี้ คิดว่าก็โอเคแล้วนะคะก็คล้ายๆแบบอยู่แต่ว่าไม่มีที่คาดตรงนี้แล้วก็ทุกอย่างก็โอเคเรียบร้อยแล้วค่ะหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามช่อง TKG Game ด้วยนะคะแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
Okay.
สำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบายค่ะ เฮ้ยไม่นะ เกิดอะไรขึ้นกับมิกุเนี่ยอย่าบอกนะว่า โดนสะกดจิตอีกแล้วเฮ้ย
Oh no!